มีใจมองเห็นกินยาก
เอา อร่อยไหมนะอาหาร
อร่อย
อร่อยจริงอะ
เขาให้ปลากินไม่ใช่เหรอ กับช่องซีปักชินลง channel สวัสดีค่ะซีปักค่ะ
ใช่ค่ะชิลงค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเดือนนี้มีเทศกาลอะไรไหมคะฮาโลวีน ไม่ใช่เลยมาแล้ว
ปีใหม่
ไม่ใช่ยังไม่ถึง ลอยกระทงใช่
วันนี้เราจะมาทำกระทงจาก
อาหารปลา
อาหาร
กันนะคะ
อันนี้อาหารปลา
อันนี้ก้า เย้เราไปทำกันเล
ชินลงทำรูปอะไรคะ
ย
บ้าน ไม่รอด
แอนและแอนทำอะไร
ห้ามวงกลม
วงกลมเอ็ม
เย้อยากให้เยอะแบบนั้นดิ
ดอกไม้
ซีปักทำอะไร
ทำดอกไม้เหมือนกันแต่ว่าคนละสีค่ะ
ตะจวด
ลงมือทำได้เลย
ไอแอนจรวด แอนวงกลมก็ได้
วงกลม ทำง่ายนะ
ไอแอนน่าจะไม่รอดเพราะวงกลมมันต้องตั้ง
เอ้ยแอนของว่าเองงอกว่าทำวงกลมอ่ะ
ไอเอ็มวงกลมต้องตั้งแบบนี้ไปเป็น
ไม่
มีใจมองเห็นกินยาก
เอาอร่อยไหมนะอาหารปลา
อร่อย
อร่อยจริงอะ
เขาให้ปลากินไม่ใช่เหรอ
โอ้
ถึงไหนแล้วกระทง
ติดตรงนี้
กระทงอาหารปลา
แล้วก็จะได้วงกลมแล้วนะคะ
ได้เป็นกระทงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใกล้เป็นหมู
เพื่อนอยากทำแบบเรานะคะก็สามารถไปหาซื้ออาหารปลามา จากร้านขนมนะคะ
ลงได้แค่นี้เองค่ะ
แล้วจะทำรูปอะไรคะเนี่ย
ทำรูปบ้านน่าจะไม่รอดค่ะ ไม่รอดเหมือนกัน
<laughs> ต้องรอดส
เป็นไรไม่ริอดคะ
เพราะว่าทำไม่เก่ง
ตอนแรกอะค่ะ
เอาไว้ เหนียวเหนียวเหนียว
คิดว่ามันทำง่ายแต่พอมาทำยากมาก
โอ๊ย
ตอนแรกจะทำรูปบ้านแต่คิดว่าทำไม่ได้
เช็ดให้เขา
เราก็ได้ฐานของกระทงแล้วค่ะ สู้ๆมันวงกลมเมื่อเปล่าอะ ได้กินแต่กาวค่ะป้าค่ะก็คือกระทงของเราที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเป็นรูปดอกไม้ค่ะ นี่ สวยไหมคะเหมือนดอกไม้ไหม
เหมือนตุ๊กตากำลังแบกอะไร
เหมือนรูปดาวมากกว่านะเนี่ย แต่ก็สวยนะคะ
งั้นขอเอาแค่นี้กันนะ
โอ้ย
รูปหมี
<laughs>
<laughs> รูปหมีค่ะ
เอาจริงเหรอ
มองตรงไหนเป็นหมีนะ
จริงอ่ะดู
แบบ
มันมีหูฐานกระทงแล้ว
ได้หู อยากมาอยากจับไม่เก่ง
แม่ หนูอยากได้เป็นรูปแบบพี่ปัก
แต่ด้านนี้ โอ้ย
เอารูปพี่ปักแล้วกันนี่ค่ะกระทงลูกหมี
ขอทำให้ดู
ทำเองเสร็จแล้วค่ะอันนี้แม่สอนว่าอันนั้นไปไว้ที่ไหนเอาอัน
เองเลือกสีเลย
แบดูดีๆแบดูดีๆ
นู้นไปไว้ที่นั่น นี่ค่ะ
ไอเอมาดิ
เหมือนแมว
แมวหรือหมี
แมวกันนะคะ
ตั้ง ตรงๆนี้ดิ
นะค่ะเป็นแมวเพราะเขาชอบแมว
โอ้โห
เออเสร็จยัง
แมวกระทงรูปแมวเหรอเนี่ย
ใช่
จับไว้นะเวลาไป เดี๋ยวมา
ของคนอื่นเสร็จยัง
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ ของซีปักนะคะเป็นรูปดาวค่ะ
ของเอ็มอ่ะเป็นรูปดอกไม้
มีรูป
โชว์ดิ
รูปดอกไม้
โชว์ ของเราเป็นรูปเนาะ ลูกหมีกับ แม่หมีค่ะ
อันไหนแม่หมี
อันนี้แม่หมีอันนี้ลูกหมีค่ะ
ของซีปักเป็นอะไรนะ
รูปดาวค่ะ
รูปดาว
เพื่อนๆก็สามารถมาทำกระทงอาหารปลาแบบเราได้นะคะ ซื้อที่ร้านขายขนมทั่วไปค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูด้วยค่ะ บ๊ายบาย
โชว์หน่อย